สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการทำนาย ก็จะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุด เริ่มกันเลยละกัน part เอ่อ คนโสด คนโสดนะคะ สถานการณ์ห้าถ้วยยังคิดถึงใครบางคนอยู่เลยอะที่ผ่านมาคนเก่าๆยังเอาออกจากหัวไม่ได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การ take action กลับไปหาคนเก่า หรือคนเก่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามา และมีการได้คุยกับคุณ คุณมีการได้คุยหรือสื่อสารบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าหรือรับสาร รับรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่า คนที่คุณยังส่องอยู่ เป็นคนเก่าที่คุณยังส่องอยู่นะ คนที่ยังคงอยู่ในใจ ยัง move on ไม่ได้ ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงหาเขานะคะ ส่วนคนใหม่ๆมีเข้ามานะ แต่คุณยังเฉยๆ ยังไม่ได้สนใจกับคนเหล่านั้นเท่าไหร่ คนใหม่ที่เข้ามาก็หน้าตาดีอยู่บุคลิกดีนะคะ แต่คุณรู้สึกว่า ใจฉันยังโฟกัสคนเก่าอ่ะ ฉันไม่สามารถจริงๆนะคะ ต่อไปเอาคนในใจแล้วกันคนที่กลับมาเนี่ยยังไง สถานการณ์ความรักของเขา Queen of Swords Lovers สองดาบ อืม เหมือนเขาจะผิดหวังในเรื่องราวของความรักกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาหลงรัก มันเป็นความลุ่มหลงอะ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันหน่วงมากเลยนะ กับการรู้สึกว่าลุ่มหลงใครคนหนึ่งแล้วโดนหักอกแบบ เหมือนโดนผลักตกน้ำอะ ผลักตกน้ำแล้วแบบ อืม มันหน่วงไปหมดนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะต้องการความรัก เขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะรักเขาโหยหาความรักมากๆนะคะ ในเนี้ย energy ฝั่งของตัวเขานะ ธาตุลมและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ เมถุน ตุลแล้วก็กุมนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ขยายหน่อย ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ กลยุทธ์ความทรงจำเดท คือเขากลับมาคุยอะ ต่อให้คุณคิดถึงเขารักเขามากแค่ไหนอะ คุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ให้เขากลับมาได้ง่ายๆอะนะ ถ้าเป็นฝั่งเขากลับมานะ ไม่ได้ให้เขากลับมาได้ง่ายๆนะคะ แล้วคุณค่อนข้างจะมี เอ่อ มีการต่อรองหรือมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ว่าถ้าเขากลับมาแล้วมันจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างไรบ้างนะคะ ฝั่งของเขาค่ะ โอกาสกลับมาสูงนะ ไพ่ apology ขึ้นมา อาจจะวนกลับไปหาคุณเพื่อขอโทษ ขอโอกาสบางอย่าง เขารู้สึกเหงามากเลย เห็นไหม เขาต้องการความรักนะคะ เขาโหยหาความรักมากๆ อืม แล้วเขา แผนบางอย่างไว้แล้วว่า ก็น่าจะเป็นคุณแหละ คนที่เคยรักเขามากๆนะคะ คนที่เคยรักเขามากๆ แล้วก็ให้โอกาสหรือให้อภัยหรือเข้าใจเขา มากๆที่ผ่านมา ทีนี้ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร สิบเหรียญ โอ้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะเนี่ย อยากจะกลับมาแบบจริงๆอะ กลับมาแล้วกลับมาคบกันนะ ไม่ได้กลับมาแล้วแบบล่องลอย นะคะ เขาพยายามสืบส่องคุณนะ ว่าคุณมีแฟนใหม่ไปหรือยัง มีการเริ่มต้นใหม่ไปหรือยัง หรืออย่างไร นะคะ เขารู้สึกเสียใจมากเลยอะ กับการกระทำที่ผ่านมาของตัวเขาเองนะ แล้วเขาก็รู้สึกผิดหวัง เขารู้สึกเศร้าในชีวิต และเขาต้องการกำลังใจจากคุณ และเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณคือคนที่ให้เขาเติมเต็มเขาได้ค่อนข้างดี นะคะ ในเรื่องของความรู้สึก และก็หลายๆเรื่องในชีวิตของเขา ไม่นับรวมเรื่องที่ทะเลาะนะ อันนี้เหมือนเขาพยายามมองข้อดีหมดเลยนะคะ ฟังคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เราก็ยังหวั่นไหว เราก็ยังรอ เราก็ยังคอยเขานะ แล้วก็ยังรู้สึกกับเขา แต่เราแอบมีอีโก้เบาๆอะ นิดนึง ในฐานะที่เขากลับมาแล้วก็นิดนึง ขอเล่นตัวนิดนึง ไม่เยอะ นิดเดียว เท่านั้นนะคะ แค่หยิบมือนิดเดียว นะคะ เราก็อยากที่จะดูสถานการณ์นะ ดูสถานการณ์ ดูพฤติกรรมของเขานะคะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม เขามีการดีขึ้นหรือเปล่า หรือยังเจ้าชู้เหมือนเดิมหรือเปล่า คุณก็ต้องการที่จะ make sure ตรงนี้ คุณเลยอาจจะคิดในเรื่องของ <coughs> เงื่อนไข ขึ้นมานั่นเอง นะคะ ต่อค่ะที่บทสรุป บทสรุปนะคะ Wheel of Fortune Ace of Pentacles เจ็ดไม้เท้า นะคะ King เหรียญ อืม นี่ไง ชัดมากเลยว่าคนเก่าๆ จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นฝ่ายบล็อกนะคะ คุณต้อง unblock เขาเด้อ คุณต้อง unblock เขาก่อน ถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณ เขาจะ unblock คุณค่ะ และติดต่อวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแค่รอเก๋ๆเท่านั้นเอง แต่ดวงอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณก็ได้นะ เพราะมันเป็น energy โดยรวม เป็น general reading นะคะ ฉะนั้นแล้วอ่ะ มันไม่ได้แม่นกับทุกคนเนาะ อืม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในที่นี้มองว่าคนที่กลับมาเป็นคนเก่าที่กลับมา คนคนนี้จะต้องเป็นสัญญาณของรักแท้ของคุณ คนเก่าคนนี้และคุณจะต้องมีสัญญาณของรักแท้แล้วกลับมาเนี่ยคือการ engagement หรือการคบกันแบบ commitment นั่นเอง จะไม่ได้เข้ามาเล่นๆแล้วกลับมา commitment แล้วคุณจะรู้สึกว่า มันคือความสุข มันคือความสุขเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ <coughs> คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ Lover สี่ไม้เท้า ความ in love อยู่ในช่วงของต้นเดือนนะ ไม่ใช่ต้นเดือนสิ อ่ะ อ่ะ ต้นเดือนประมาณสัก ห้าวันแรกนะคะ ช่วง ส่วนช่วง แปด เก้า สิบ ประมาณนี้มันจะมีความจำเจบางอย่างเกิดขึ้นอ่ะ อืม มันมีความนิ่ง มีความนิ่ง มีความหยุดนิ่งของสถานการณ์ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้หยุดนะ แต่แค่มันเป็นลักษณะที่แบบจากที่กราฟขึ้นสูง มันกลับมาอยู่ในจุดที่แบบเรียบๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ แอบทำให้คุณกังวลนิดนึงนะคะ แอบทำให้คุณกังวลนิดนึง เบาๆนะคะ เขา คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยช่วง ช่วงหลังๆ ช่วงปลายไตรมาสสัก สิบถึงสิบห้า เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่เลย อืม คุยกันน้อยลงด้วยซ้ำจากที่เรียบๆกลายเป็นคุยน้อยลงนะคะ ฝั่งของเขาล่ะ สองถ้วย เออ in love ก็ in love ทั้งคู่นะคะ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีปัญหาเก่าๆวนกลับมาในฝั่งเขา อาจจะเป็นคนเก่าด้วยก็ได้บางคนในที่นี้ อาจจะเป็นคนเก่าฝั่งเขานะ ฝั่ง อ่า คนเก่าหรือไม่ก็งาน หรือปัญหาเก่าๆในเรื่องของการงาน หรือปัญหาเก่าๆในชีวิตเขาวนกลับเข้ามา ทำให้เขาจะต้องไปนั่งจัดการชีวิตนะคะ วางแบบแผนนู่นนั่นนี่ต่างๆ เหนื่อยอกเหนื่อยใจพอสมควร ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยโฟกัสคุณมากเท่าที่ควร แต่ในช่วงขณะที่คุณ in love เนี่ย ไม่ได้ in love ฝ่ายเดียว เขาเองก็รู้สึก in love เหมือนกันกับเราเนี่ยแหละนะคะ อืม ฉะนั้นก็เป็นความรู้สึกที่เรียลด้วยกันทั้งคู่นะคะ ต่อไปขยาย ความร่วมมือ สองจิตสองใจ หน้ากาก นี่ไงคือสิ่งที่คุณแอบกังวล ว่าเขาอ่ะ อาจว่าที่เรารู้สึกแบบ เอ้ย in love คุยกันนู่นนั่นนี่กันหนุ่งกันหนิง คลั่งรักต่างๆเนี่ย เขามาทำให้เรารู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า มาหลอกให้เรารู้สึกหรือเปล่า แล้วเขาแค่เล่นเกมสนุกหรือเปล่า นู่นนั่นนี่กลัวว่าเขาใส่หน้ากาก แต่จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ เขารู้สึก in love กับเราจริงๆ อืม แต่ไม่เชิงว่าแต่หรอก แต่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่ ระหว่างเพื่อนกับแฟนบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วเข้าสู่จุดที่มากกว่าเพื่อนก็เป็นไปได้นะคะ แต่เขาเองก็รู้สึก in love กับคุณจริงๆนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ขำๆ in love จริงๆ คลั่งรักจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง King of Swords The Fool แปดไม้เท้า ขึ้นมาสองใบ เขารู้สึกว่า เอาจริงๆไหม เหมือนคุยกันแบบเนี้ย มันก็ดีแหละ มันก็ดีแหละ ไปแบบเรื่อยๆ ไม่ต้องมีสถานะอะไรที่ชัดเจน เอาเป็นว่าเรารู้กันน่ะ เอาเป็นว่าเรารู้กัน แต่ในความรู้สึกที่เขามองว่าดีแล้วอะ มันก็มีความกลัวในใจนะ เขากลัวว่าคุณจะไปเจอใครที่ดีกว่าเขาไหม เขากลัวว่าคุณจะไปเจอใครที่ดีกว่าเขา แล้วคุณจะแบ่งใจแชร์ใจไปอะไรต่างๆ เขามีความรู้สึกว่าอยากจะบอกความรู้สึกกับเขาแบบชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่เขายังไม่กล้าพอ อาจจะมองว่าท่าทีของคุณมีความนิ่งด้วยแหละ ท่าทีของคุณอาจจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก คุณเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกว่าชอบเขามากกว่าเพื่อนเช่นกัน อืม มันมีความสองจิตสองใจแบบยังไงดีบอกดีไหมยังไงดีชัดเจนไปเลยดีไหมหรือยังไงนะคะ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดหนึ่งของทั้งสองคนนะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุปนะคะ หกเหรียญ อืม เส้นบางๆของคำว่าเพื่อนหรือเปล่าค่อนข้างเด่นนะ สำหรับสถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพฤษภรอบเนี้ย มันเหมือนเป็นเพื่อน แล้วข้ามเส้นคำว่าเพื่อน รู้กันในเรื่องของความรู้สึก แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกมาแบบชัดเจน ตรงๆออกมา มันมีความหน่วง มันมีความกลัว มีความกังวล บวกกับคนรอบข้างด้วย จะมองยังไงนะคะ เกรง ค่อนข้างเกรงทั้งคู่ Retreat Engagement นะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าความสัมพันธ์นี้รู้สึกเหมือนกัน ทั้งสองคนรู้สึกเหมือนเหมือนกันนะคะ และเป็นสัญญาณของรักแท้ด้วย และมีโอกาสที่จะได้พัฒนาหรือ commitment ในอนาคตด้วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้นั่นแหละ คบกันเป็นแฟน จบ อืม โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไง อ่า Lovers Temperance อืม ตายแล้ว มีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเฟดออกมาจากความสัมพันธ์ แต่บอกก่อนว่ามือ เอ่อ บุคคลที่สามไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นชู้สาวเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว เพื่อนฝูง บริวารคนรอบข้าง หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของบุตรหลานก็ได้ อืม ที่มีผลในความสัมพันธ์ทำให้บางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีการสั่นคลอนเปลี่ยนไป นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะอยู่ในจุดนี้ได้อะ หรืออาจจะเฟดตัวเองออกมา คุณรักเขานะ รักมากด้วย แล้วมั่นคงในความรู้สึกมากๆนะคะ และรู้สึกว่าเวลาคุณรักเนี่ย คุณรักมากนะ แต่เวลาที่จะต้อง ตัดอะ หรือตัดสินใจอะไรอะ ชัดเจนมาก นะคะ แต่ต้องตัดก็คือง้อยาก พูดง่ายๆว่าง้อยากนะคะ ฝั่งของเขาเป็นยังไงคะ อืม ลำบากใจอะ เขาลำบากใจจริงๆนะคะ กับบางอย่างที่เขาจะต้องทำบางอย่างลับหลังเราอะ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกหน่วง ถ้าคุณจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้จริงๆอะ นี่มองว่า เขาคงไม่ยอมนะ อืม เขาจะไม่ยอม ไม่เชิงว่าไม่ยอมยื้อหรืออะไร แต่เป็นฟีลแบบ เขาก็หน่วงอะ เขาเป็นฟีลที่ รู้มา มารู้ทีหลัง มารู้ใจตัวเองในตอนหลังว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีคุณได้ ทั้งรู้สึกผิด ทั้งรู้สึกหน่วง ทั้งรู้สึกผิดหวังในตัวเอง อืม ผิดหวังในตัวเอง ผิดหวังในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผิดหวังในปัญหาที่เกิดขึ้น แอบโทษใจตัวเองว่าทำไมใจฉันไม่นิ่ง ทำไมใจฉันไม่นิ่งพอ ทำไมใจฉันต้องหวั่นไหว ไปกับ ปัจจัยภายนอกตรงนั้นนะคะ ขยายสถานการณ์เพิ่มเติมนะ อืม โอเค คุณรู้สึกว่าในขณะที่เขาเฮฮา แฮปปี้กับชีวิตอะ คุณกลับรู้สึกเหงา คุณกลับรู้สึกว่ามีแค่ตัวแต่ไม่ได้ใจ เขาไม่ค่อยแคร์เรา เรารู้สึกว่ามันมีบางอย่าง ที่เรารู้สึกได้อะ โดยอัตโนมัติว่าเขาไม่ได้อินกับเราเหมือนเมื่อก่อน นะคะ เหมือนเขาจะพยายามเอาใจเราในวิธีอื่น แต่เรารู้สึกว่าพอเราจับได้ถึงเรื่องราวที่เขาทำผิด หรือเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวาย แล้วคุณรู้สึกไม่โอเค แล้วเขาไม่ได้เซฟคุณอะ คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้ จริงๆ แล้วจะมาทำดีเพื่ออะไรถ้าไม่แก้ไข แต่แก้ตัวแล้วจะมาปรนเปรอด้วยเรื่องอื่น หยุด ฉันรับไม่ได้จริงๆ ฉันอาจจะต้องแบบเฟดตัวเองออกมา ส่วนตัวเขาเอง เขาก็กลัวว่าคุณจะไปนะ แต่เขามองว่าเขาจะสามารถดีลได้อะ เขาจะสามารถจัดการตรงนี้ได้ จะสามารถ ดึงคุณกลับมา คือมีความมั่นใจ ในความมั่นใจก็มีความกลัวและความหน่วงเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง Death Ace of Swords เขาอะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราอะอาจจะมีความ แน่นิ่งมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ และเขาเองก็รู้สึกผิดกับความรู้สึกที่เขา ไม่ได้กระตือรือร้นหรือไม่ได้ชุ่มชื่นหัวใจกับคุณเช่นเช่นเดียวกันนะ เขารู้สึกผิดทั้งการกระทำและความรู้สึกของตัวเขาเอง เขาพยายามที่จะจัดการความคิด จัดการกับความรู้สึกนี้ให้ไปต่อได้นะ แต่บางอย่างอะ มันอาจจะฝืนได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ คุณเป็นเหมือน safe zone ของเขา ส่วนตัวคุณ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามประนีประนอมกับเขามาตลอดนะ ให้อภัยมาก็หลายครั้งใน ไม่ว่าจะเป็นความผิดแบบนี้หรือความผิดแบบไหนก็แล้วแต่ คุณใจกว้างกับเขามาโดยตลอด นะคะ แต่ถ้าเขามาง้ออาจจะลังเลนิดนึง คุณอาจจะลังเลนิดนึงในการกลับไป แต่อยู่ที่วิธีการง้อของเขา เขาง้อยังไง และเขาจะปฏิบัติตัวกับคุณในขณะนั้นและหลังจากนั้นยังไง คุณถึงจะให้โอกาสเขา เพราะในในใจลึกคุณยังรักเขาอยู่ มากๆนะคะ บทสรุปค่ะ สามดาบ บางอย่างเจ็บปวดทิ่มแทงเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนให้เราเสมอ ว่าเราจะจัดการดีลกับตรงนี้ยังไงนะคะ ต่อให้คุณพยายามปิดกั้นหลีกหนี หนีหาย เขาจะวนกลับมา เขาจะไม่ปล่อยคุณไป เขาจะวนกลับมายื้อคุณไว้ง้อคุณไว้ อาจจะไม่ได้ทันทีในบัดดลนะขนาดนั้น ใช้เวลานิดนึงแต่เขาจะง้อคุณ เขาจะเอาคุณกลับไปอยู่กับเขา นะคะ อืม ไพ่บอกว่าให้เรารักตัวเองก่อน แล้วถามใจตัวเองดูว่าเราคู่ควรกับแบบไหนอย่างไร ความรู้สึกของเรา ความสุขของเราคืออะไร อืม และเขาสามารถที่จะให้ในสิ่งที่ คุณต้องการในชีวิตได้หรือเปล่า ไม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความสุขก็แล้วแต่ อันนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะนำไปคิดต่อจากที่ไพ่แนะนำก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะโฟกัสในเรื่องงาน หรือเรื่องเอ่อธุรกิจหรือความเป็นตัวเองอ่ะ เหมือนไพ่ต้องการให้คุณโฟกัสความต้องการของตัวเองเป็นหลัก นะคะ โอเค คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ